เปิดบัญชีธนาคารหลายธนาคารได้หรือไม่ในเทปนี้มีคำตอบนะครับบันทึกเทปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีของการบันทึกเทปในตอนนี้นะครับ ดังที่เปิดประเด็นไปในหัวข้อที่ว่าการเปิดบัญชีธนาคารหลายๆธนาคารนั้นได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือเปิดได้ครับแล้วแต่ท่านเลยครับท่านจะเปิดกี่บัญชีธนาคารก็ได้แล้วแต่ท่านครับ แต่ ถามว่าเปิดไปเพื่ออะไรครับ ท่านจะเปิดบัญชีธนาคารหลายๆบัญชีธนาคารไปเพื่ออะไรครับ มีบัญชีเดียวก็ให้มีเงินเก็บไว้เถอะครับ จะเปิดหลายๆบัญชีธนาคารเพื่อ จะเปิดไว้เพื่อ ดูโกโก้อย่างนั้นหรือ การเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยมันต้องใช้เลขนะครับเลขหนึ่งเลขของบัญชีธนาคารเนี่ย ให้ใช้กับคนที่เขาต้องการจะเปิดจริงๆไม่ดีกว่าหรือ นะครับ เลขบัญชีธนาคารเนี่ยรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณสิบตัว นะครับเป็นตัวเลขสิบตัวครับประมาณนะครับถ้าเป็นธนาคารทั่วไปเนี่ยประมาณสิบตัว แต่ถ้าเป็นของธนาคารของรัฐเนี่ยรู้สึกจะประมาณสิบสองตัวหรือสิบสามตัวนี่ครับ ถ้าเปิดหลายๆบัญชีธนาคารไปเพื่ออะไรครับ จะเอาไว้ฟอกเงินอย่างนั้นหรือ หรือจะเอาไว้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเกี่ยวกับเรื่องของเงินค้ายาเสพติดอย่างนั้นหรือ แต่ถ้าเปิดเพื่อฝากเงินก็เปิดเถอะครับ เปิดบัญชีธนาคารแล้วก็เอาเงินไปฝากไว้ด้วยไปเก็บไว้ด้วยนะครับมันจะได้ไม่เปลืองเลขบัญชีธนาคารครับ สิบตัวก็เป็นหลักล้านล้านนะครับ ล้านล้านนี่คือกี่ล้านอ่ะสิบตัวลองนับไปดูครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้าน ร้อยล้านพันล้านใช่ไหม สิบตัว ใช่ไหม นะครับ แล้วเราไว้ให้กับคนอื่นที่เขาต้องการจะเปิดบัญชีธนาคารจริงๆไม่ดีกว่าหรือครับ จะไปเปิดเล่นไว้ทำไมครับ จะไปเปิดเล่นไว้เพื่อ ให้มันดูโอ้โกโก้อย่างนั้นหรือ บางคนเห็น อ่าแอป ในธนาคารแอปบัญชีธนาคารในโทรศัพท์ของคนอื่นมีกันหลายบัญชีหลายธนาคารเขาอาจจะโหลดตั้งไว้โกโก้ก็ได้ครับโหลดแอปตั้งไว้เฉยๆก็ได้ครับ นะครับมีบัญชีธนาคารเดียวแต่ก็ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดไม่ยุ่งเกี่ยวกับของผิดกฎหมายไม่ยุ่งเกี่ยวกับการฟอกเงินมันก็ดีอยู่แล้วนี่ครับปลอดภัยดีอยู่แล้วครับ หรือว่าท่านเอี่ยวเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดครับ ที่คิดจะไปเปิดบัญชีกันอีกมากมายหลายๆคนบางคนนะครับบางคนครับ เพื่ออะไรครับ เอาไปผ่อนรถ มันมีบิลอยู่ไปสแกนจ่ายก็ได้ครับจากบัญชีธนาคารที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมันสแกนจ่ายบิลได้ครับจะผ่อนรถหรือค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าโน่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายครับ จะเติมเงินจะจ่ายบิลโทรศัพท์บิลรายเดือนก็สแกนจ่ายเอาได้จ่ายผ่านบัญชีธนาคารได้มีกันสักบัญชีหนึ่งก็ได้ครับ แต่ไปเปิดมากมายเพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรครับ แต่ถ้ามีเงินเก็บไว้ก็คือฝากไว้ก็ไปเปิดเถอะไม่เป็นไรหรอกครับแต่ถ้าเปิดไว้ทิ้งทิ้งขว้างๆเนี่ยไปเปิดได้มันเสียเลขบัญชีธนาคารเลยครับ เก็บไว้ให้คนอื่นก็ได้ เปิดบัญชีไม่ดีกว่าหรือครับ แล้วบัญชีธนาคารถ้าเอาเงินไปฝากตั้งไว้แล้วกรุณามีความเคลื่อนไหวในบัญชีด้วยนะครับ เอาเงินฝากไว้บ้าง ปีละครั้ง นะครับ หรือถอนออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆ ถ้าไม่ถอนก็ฝากเพิ่มเข้าไปครับอย่าตั้งนิ่งๆไว้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าตั้งนิ่งๆไว้เนี่ยธนาคารเขาจะคิดค่าบริการในการรักษา เลขบัญชีธนาคารนั้นนะครับปีละห้าสิบบาท เดี๋ยวอยู่ๆไปเช็คยอดเอาเงินหายห้าสิบบาทปีละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็เขาเก็บค่ารักษาเลขบัญชีธนาคารนั้นเอาไว้นะครับปีละห้าสิบบาทดูเงื่อนไขของธนาคารด้วย นะครับ ท่านฝากเงินเยอะๆดอกเบี้ยท่านก็ได้อยู่แล้วครับดอกเบี้ยปีหนึ่งได้ดอกเบี้ยสองครั้งครับ เดือนอะไรนะขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ อยู่ที่ประมาณเดือน เดือนอะไรแล้ว ปีหนึ่งมีสองครั้งนะครับในการได้ดอกเบี้ย รู้สึกมิถุนากับธันวารู้สึกว่านะครับมิถุนากับธันวารู้สึกว่า นะครับได้ดอกเบี้ยธนาคารปีละสองครั้ง นะครับ แล้วถ้าสมมติยอดเงินในบัญชีธนาคารของท่านมีต่ำกว่าห้าร้อยบาทแล้วไม่มีความเคลื่อนไหวเลยเป็นเวลาสองปี ธนาคารก็จะหักเงินไปปีละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบจนกว่าจะหมดห้าร้อยบาทนั้นครับ เมื่อหมดห้าร้อยบาทนั้นแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวอีกหนึ่งปีก็ธนาคารก็จะปิดบัญชีธนาคารของท่านอัตโนมัติเลยครับ เพราะฉะนั้นเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็ฝากเงินครับ ฝากเอาไว้ครับ คนที่ฝากเงินเก็บสะสมเอาไว้นิ่งๆอยู่กรุณามีความเคลื่อนไหวด้วยครับเอาฝากตั้งไว้สักห้าร้อยเพิ่มเข้าไปครับในแต่ละงวดงวดเดือนครับ ธนาคารจะได้ไม่ต้องอ่าท่านจะได้ไม่ต้องจ่ายค่ารักษาบัญชีปีละห้าสิบบาทนะครับ ประเด็นของเราในเทปนี้ก็คือว่าเปิดบัญชีธนาคารหลายธนาคารได้หรือไม่เปิดได้ครับท่านจะเปิดให้หมดครบทุกธนาคารเลยก็ได้ครับเปิดไปเถอะถ้าท่านมีเงินเก็บครับ ถ้าท่านเปิดแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายถ้าท่านเปิดแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินถ้าท่านเปิดแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดท่านก็เปิดไปเถอะครับ เปิดไปเถอะครับไม่มีใครว่าหรอกครับ แต่ถ้าท่านเปิดแล้วเอาบัญชีธนาคารไปใช้เป็นบัญชีม้าหลอกลวงคนอื่นท่านก็มีความผิดเองนั่นครับ หรือท่านเอาบัญชีธนาคารของท่านไปใช้ในการโอนเงินรับโอนเงินรับเงินมาให้คนอื่นโอนมาถ้าคนที่โอนมาเขาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดท่านก็โดนเหมือนกันครับมีบัญชีเดียวหรือมีหลายบัญชีก็โดนเหมือนกันครับ หรือท่านโอนเงินไปให้คนอื่นถ้าคนอื่นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดท่านก็โดนเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นท่านจะเปิดบัญชีธนาคารหลายๆบัญชีธนาคารเพื่อ เพื่ออะไรครับ เก็บเลขบัญชีธนาคารไว้ให้คนอื่นก็เปิดไม่ดีกว่าหรือครับที่เขาก็ต้องการจะเปิดจริงๆเปิดบัญชีธนาคารเลขนึงอ่ะมันอยู่จนกว่าธนาคารเจ๊งนะครับถึงแม้บัญชีจะปิดไปแล้วแต่ระบบในบัญชีธนาคารยังอยู่ครับว่าท่านเคยเปิดบัญชีนี้บัญชีนี้บัญชีนี้เลขนี้เลขนี้เลขนี้อยู่ครับ อยู่จนกว่าธนาคารจะเจ๊งนะครับ มันไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะครับที่จะเวลาท่านทิ้งเบอร์ไปแล้วสักพักหนึ่งเครือข่ายเขาเอามาทำใหม่และขายใหม่ครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับ บัญชีบัญชีธนาคารอยู่จนกว่าธนาคารจะเจ๊งนะครับเมื่อท่านไปเปิดบัญชีแล้วครับถึงแม้ว่าท่านจะปิดบัญชีไปแล้วก็ตามนะครับก็จะเก็บข้อมูลอยู่อีกนะครับ เปิดเพื่ออะไรครับบัญชีธนาคารหลายๆบัญชีธนาคารให้มันดูโอโอโกโก้อย่างนั้นหรือ ถ้าอยากจะดูโกโก้โอโอท่านก็โหลดแอปลงไปในโทรศัพท์มือถือของท่านครับมีกี่ธนาคารโหลดแอปตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่านให้หมดเลยครับ มันจะดูโก้กว่าครับ แต่ท่านเปิดหลายบัญชีแล้วท่านเก็บเงินฝากไว้ปกติทั่วไปก็ต้องเปิดไปครับไม่มีใครว่าอะไรหรอกครับเปิดเถอะ เปิดได้ครับไม่ผิดกฎหมายครับเปิดบัญชีธนาคารแต่ท่านรับจ้างถ้าท่านรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารท่านก็จะมีความผิดอีกครับ เปิดเลยครับถ้าท่านอยากจะเปิดก็เปิดเถอะครับ แต่ที่พูดนั่นก็คือ เก็บเบอร์เลขบัญชีไว้ให้คนอื่นก็เปิดที่เขาต้องการจะเปิดจริงๆเก็บเงินจริงๆไม่ดีกว่าเลยครับ แต่ไปเปิดให้มันเปลืองเลขบัญชีอยู่ครับ สักบัญชีหนึ่งก็ลุยแล้วครับเออเยอะแล้วครับภาษาใต้เรียกลุยครับภาษากลางเรียกเยอะครับ สักบัญชีก็เยอะนึงแล้วครับ มีเงินหมุนเข้าหมุนออกมีเงินเก็บอยู่กี่บาทครับที่จะไปเปิดบัญชีกันหลายๆธนาคาร นะครับ คิดดูกันแล้วกันนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งในเทปนี้นะครับเปิดบัญชีธนาคารหลายๆธนาคารได้หรือไม่เปิดได้ครับเปิดได้ครบหมดทุกธนาคารก็แล้วแต่ท่านเลยครับเอาเงินไปฝากด้วยนะครับ เปิดบัญชีธนาคารขั้นต่ำรู้สึกจะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทใช่ไหม เปิดบัญชีธนาคารขั้นต่ำ รู้สึกจะห้าร้อยบาท นะครับ ก็แล้วแต่ท่านเลยครับถ้าท่านจะเปิดครบทุกบัญชีธนาคารก็เอาเลยครับเต็มที่เลยครับ จะไปเปิดข้ามจังหวัดก็ได้ครับ จะไปเปิดบัญชีธนาคารข้ามจังหวัดเลยก็ได้ครับบางทีในในจังหวัดของท่านไม่มีธนาคารบางธนาคารก็ข้ามจังหวัดไปเปิดครับ เอาเลยครับ นั่งรถประจำทางไปก็ไปเปิดบัญชีธนาคารเลยครับเอาเลยครับแล้วแต่ท่านครับ นะครับ และเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ